หรือว่าทางมีหลายๆคนมาออกนะครับเนาะเราก็จะได้ช่วยกันเผยแพร่ซ้อมวันนี้เราจะได้ช่วยกันเผยแพร่นะครับอ่ะท่าแรกเนาะเดี๋ยวเราเอา basic พื้นฐานแล้วก็ค่อย advance นะครับค่อยเป็นท่า advance ไปนะท่าแรก
ท่าแรกผมตั้งชื่อท่าเองว่าท่า แตะต่อยนะครับเนาะแตะต่อยมือวางได้ก่อนนะท่าแรกคือยื่นเท้าไปแตะข้างหน้าครับง่ายๆนะ แล้วก็นับหนึ่งเนาะแล้วก็ลากกลับเข้ามา สลับข้างกันนะครับซ้ายขวาเนาะเดี๋ยวเรานับสัก20 ครั้งนะฮะเรายืดตรงๆยืดตรงๆนะครับยืดไปสุดขานะท่านี้เรียกว่าท่าแตะต่อยแต่ว่าเราแตะก่อนเริ่มครับ 1 2 3ดังๆหน่อย สู้ ครับ 4 5 นี่คือท่าวอร์มแตะเพราะฉะนั้น advance เข้าไปคือต่อยไปด้วยครับนะก็คือยื่นแขนออกไปลักษณะชกมวยนะฮะต่อยไปข้างหน้า แขนกับขา สลับกันนะครับเนาะ แตะออกครับ ท่าซ้ายออกก่อนซ้ายออกก่อนแขนขวาออกไปนะครับถูกต้องไหมยืดแขนตรงๆนะครับแล้วท่าต่อยลงเลยนะเห็นนะครับไม่ใช่ออกข้างเดียวกันอย่างนี้นะ ลองดูดูธรรมชาติหน่อยเอาเริ่มนะครับเอาเริ่ม 1 2 3เหยียบครับ เยี่ยม 2 เอ๊ะทุกคนเรียกกันหน่อย นี่คือท่าที่หนึ่งนะครับแต่ต่อยยังมีใครที่อย่างนี้อยู่ไหมครับ ไม่เป็นไรไม่เป็นไรไม่ลองดูนะนี่ท่าแต่ต่อยท่าที่สองขย่งนะครับขย่งผมตั้งชื่อว่าขย่งยกขย่งยกก็คือยกส้นเท้าคือท่าขย่งนะครับเนาะอย่างเงี้ยบ้านเราเนี่ยนะครับเอาวอร์มก่อน20 ครั้งนะครับเอาเริ่ม 1 2 เดี๋ยวครับ นี่ครับนี่ท่าวอร์มส่วนท่าขย่งยกท่าของมันสมมุติ advance ขึ้นไปอีกนะครับตอนช่วงที่เรา ยกเท้าเนี่ยเราดึงแขนลงมาด้วยนะครับเป็นอย่างนี้นะ เนาะ โอเคไหมฮะได้ไหมแล้วก็ดึงเท่านี้นะฮะเนาะขย่งยกนะฮะใช้คำว่ายกเนาะโอเคไหมครับ20 ครั้งลองทำดูอ้าวเริ่มครับ1 2 3เยี่ยมครับ ตรงๆครับแขนตรงๆแขน ครับ นี่ท่าที่อะไรครับท่าที่สองเท่านั้นนะเหนื่อยยัง ท่าที่สามเรียกว่าท่ากระดกดึงกระดกหรือกระดกปลายเท้าครับเมื่อกี้เรายกส้นเท้าใช่ไหมคราวนี้เรากระดกปลายเท้าขึ้นมานะครับกระดกปลายเท้าขึ้นมาเอาเรานับก่อนท่าวอร์มนะครับเอานับ20 ครั้ง เยี่ยมครับ เหนื่อยไหมครับเหนื่อยไหม advance ก็คือตอนเรายกนะท่าที่เรียกว่ากระดกดึงเราดึงแขนเข้ามาด้วยนะครับ ดึงแขนลักษณะอย่างนี้นะครับเนาะโอเคไหมอีก20 ครั้งได้ไหมครับได้ไหมเอาพร้อมนะครับเอาเริ่ม1 2 3โอ้ยอดเยี่ยมครับสวยงามมาก สู้ๆ นี่ท่าที่ 3แล้วนะครับเหนื่อยยัง ท่าต่อไปเรียกว่าท่าอ้าหุบอ้าหุบนะอ้าขานะครับอ้าขาตามไปด้วยนะอ้าหุบเหมือนกันนะฮะ เชื่อว่าไม่พร้อม นะฮะเดี๋ยว warm ก่อน warm ก่อนจับขาไปด้วยนะฮะพร้อมไหมครับนะครับเอาเริ่ม1 2 3ยืดให้สุดเลยครับยืดให้สุดเลยเก่งตัวด้วยเก่งตัว ตัวตรงๆ เมื่อกี้ขาไปแล้วต่อไปแขนไปด้วยแขนไปด้วยแขนเราเอาชิดกันเลยครับ ไปพร้อมกับขานะเดี๋ยวเอาแขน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 นะครับเอาพร้อมนะครับยืดอย่างเงี้ยนะครับพร้อมขาพร้อมขาออกไปพร้อมกันโอเคไหมฮะเอา20 ครั้งเอาเริ่ม 1 ครับ เยี่ยม เหนื่อยยัง ต่อไปท่าสุดท้ายต่อไปท่าสุดท้ายเรียกว่าท่าซอยเท้านะซอยเท้าเดี๋ยวเราซอยขาก่อนนะครับซอยขาก่อน เดี๋ยว เอาวอร์ม20 ครั้งก่อนวอร์ม20 ครั้งก่อนนะครับเริ่มก่อน1 2 3 ต่อไป advance เลยครับเนาะทำเหมือนเราชกมวยซอยเท้าเราไปชกมวยไปด้วยนะครับเนาะอย่างเงี้ยครับซอยแขนด้วยซอยเท้าด้วยใครทำเร็วได้ก็ทำเร็วเลยนะไม่ทำเร็วได้เลยเอาพร้อมเลยครับพร้อมยังเอาพร้อมลุย